ค่ะ และนี่ก็คือการบ่มแบบธรรมชาตินะคะ บ้านเราเนาะมาดูกันว่า สองคืนใช่ไหม สองคืนจะสุกไหมบ่มด้วยใบขี้เหล็กนะคะ ผลออกมาว้าว สวยมากๆค่ะแม่แม่จ๋า วันนี้พี่บัวมีอาหารแล้วนะคะ
เสียงกินมาเฮ้ย
สุกหมดไหม นี่ใบไม้ที่เรานำมาบ่มนะคะ ใบขี้เหล็กที่แม่ควานได้พูดไปนะคะ จะออกมาแบบเหลืองเขียวนะคะ คุณแม่จ๋าแต่ว่านุ่มแล้วก็สุกแล้วนะคะ นี่ผลไม้มีเต็มเลยนะคะ มีแตงโมด้วยนะคะ วันนี้ก็จะเสริมส้มโอด้วยนะคะ
เสียงกินแล้ว
สองถุงปุ๋ยนะคะเป็นกล้วยที่หาจากตามธรรมชาตินะคะ นี่ หวีใหญ่ๆนะคะ ลูกโตๆ สุกหมดแล้วนะคะ พ่อยกออกไปข้างนอก ตอนนี้พ่อควานกำลังรื้อออกมานะคะ ใบขี้เหล็กอัดเข้าไปนะคะคุณแม่จ๋าสองคืน สุกสวยงามมาก เหลืองๆเขียวๆนี่นะคะ อันนี้มันเป็นการสุกแบบธรรมชาตินะคะ ที่แบบจะออกเป็นเหลืองเขียวนะคะ อาหารของพี่ใบบัวเนาะกินแล้วจะได้สบายท้องนะคะ กล้วยน้ำว้าหวานๆจ้า พร้อมเสิร์ฟ ข้างในนี่ก็จะเป็นใบขี้เหล็กนะคะ อันนี้ไว้กี่คืนคะพ่อควาน
สอง
สองคืนนะคะ สองคืนโอ้ใหญ่ๆโตๆนะคะ